เดี๋ยวครูแป๊บมาดูที่ข้อแรกกันเลยนะครับ ข้อนี้เขาบอกว่าจงหาผลลัพธ์ของนะครับในวงเล็บ 348,951 ครับทำการลบด้วย 159,843 แล้วก็มีการบวกด้วยวงเล็บข้างหลังก็คือ 9,108 คูณกับ 15 นะครับ แน่นอนว่าอันดับแรกสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาก็คือ ข้อนี้โจทย์เนี่ยมีการกำหนดมาให้นะครับ มีกระบวนการทำอยู่ที่ 2 วงเล็บ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องคิดเป็น step step ไปนะ อันดับแรกเนี่ยครูแป๊บพาพวกเราคิด step ที่ 1 ก็คือการทำในวงเล็บก่อนนะครับ ให้ทุกคนทำในวงเล็บก่อน ซึ่งแน่นอนว่าข้อนี้การทำในวงเล็บก่อนเนี่ยวงเล็บเรามีอยู่ทั้งหมด 2 วงเล็บ ก็อยู่ที่ว่าเราจะพิจารณาวงเล็บใดก่อนนะครับ ซึ่งในที่นี้เดี๋ยวครูแป๊บจะขีดคั่นไว้ แล้วก็เดี๋ยวเราพิจารณาไปด้วยกัน อันดับแรกครูแป๊บพิจารณาที่การ ตัวที่เป็นตัวลบกันด้านหน้าก่อนนะครับ เนื่องจากว่ามันมีวงเล็บ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะพิจารณาได้ เด็กๆจะต้องพิจารณาโดยการตั้งเลขให้ตรงหลักนะครับ แล้วก็การเขียน ในแนวตั้งเนี่ย สำคัญก็คือเวลาที่เราลบกันเนี่ย เด็กๆอย่าลืมว่าเราจะต้องตั้งเลขให้ตรงหลัก และจะต้องไม่ลอกโจทย์ผิดด้วยนะครับ <laughs> ถ้าลอกโจทย์ผิดชีวิตเปลี่ยนเลยเนาะอ่ะทำการลบกันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ การลบกันเราจะดูจากข้างบนนำไปลบกับข้างล่างนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าข้อนี้1ลบ3เนี่ย1น้อยกว่า ดังนั้นจึงไปยืมเลข 5 5 ก็จะเหลือ 4ทำให้ 1 ก็จะกลายเป็นบวกอีก 10 เป็น 11 11ลบ3ได้แล้วนะครับ จะได้เท่ากับ 8 เนาะ4ลบ4จะได้ 0 พอดี ถูกต้องไหมครับ9ลบ8ตัวนี้เหลือ 1 ส่วน8ลบ9ไม่ได้ ไปยืมจากเลข 4 4 จะเหลือ 3 จาก 8 จะกลายเป็น 18 แบบนี้นะครับ 18ลบ9ลบให้ดีนะครับ จะต้องเหลือ 9 นะเด็กๆนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่ได้มองแบบยืมครูแป๊บแนะนำให้เรามองเป็น 33 ลบกับ 15 ได้เลยนะ ถ้าใครเก่งนะครับ 33ลบ15 ก็จะได้ 18 แต่ถ้าใครยังไม่เก่งก็ตามเดิมก็ได้ครับ นั่นก็คืออะไรครับ ยืมจาก 3 เหลือ 2 แล้วเพิ่มให้จาก 3 เป็น 13 ลบกันตัวนี้จะเป็น 13ลบ5 จะได้ 8 ใช่ไหมครับ2ลบ1 จะได้ 1 เห็นไหมครับ ขีดเส้นใต้ตรงนี้แล้วก็ขีดเส้นใต้ 2 เส้นนะครับ ที่บริเวณผลลัพธ์ โอเคนะ แปลว่าคำตอบแรกของเรานะครับ บริเวณผลลัพธ์แรกตัวนี้จะมีคำตอบก็คือ 189,101 นะครับ ในที่นี้ครูแป๊บเขียนไว้ก่อนเนาะ 189,108 นะครับนะครูแป๊บพูดผิดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอเคนะครับ จากนั้น step ที่ 2 ครับครูแป๊บให้เรามาพิจารณาตัวที่อยู่ในวงเล็บด้านหลังนะครับ ขออนุญาตคิดเป็น step เนาะ step ที่2เนี่ยวิธีการพิจารณาก็คือ 9,108 นะครับทำการคูณด้วย 15 ลักษณะก็ไม่มีอะไรมากครับ เราก็แค่ตั้งคูณให้สวยงามแล้วก็ให้ถูกต้องตรงหลักเนาะ เอา 8 ไปทำการโซเดียมคอมกับเลข 5 ก่อนครับ โจะพึมๆกันออกมา <laughs> 8 5 40 ครับ พูดไปหัวเราะไป นี่นะ จากนั้นเอา 5 ไปคูณเลขถัดไปก็คือ5คูณ0ได้0ครับ แต่อย่าลืมว่าบวกตัวทดอีก 4 ก็จะได้เลข 4 แบบนี้นะครับ จากนั้นนำเลข 5 ไปคูณเลข 1 ครับ5คูณ1เป็น 5 ใส่ผลลัพธ์ไว้บริเวณด้านล่างแบบนี้ นำ5ไปคูณกับ 9 ท่องสูตรคูณครับ 59 หรือ 9 5 45 นะครูแป๊บเขียนเป็น 45 นะฮะ สำคัญคือการใส่เลขให้ตรงหลักเห็นไหมครูแป๊บจะพยายามเน้นอยู่เสมอไหมครับ ต้องให้ตรงหลักเห็นไหมเลข 4 ก็จะเลยออกมา แบบนี้นะครับ จากนั้นเราจะนำเลข 1 ซึ่งอยู่ในหลัก 10 ไปคูณกับ 8 เพราะฉะนั้นหลัก 10 คูณ 8 ก็จะต้องเป็น 80 หลักการสำคัญในบรรทัดนี้ก็คือเราจะต้องเติม 0 ก่อนใช่ไหมครับ เพราะว่า 1 เป็นหลัก 10 เมื่อคูณแล้วจะต้องอยู่ในตำแหน่งของหลัก 10 นั่นเองนะ เอา 1 ไปคูณ 8 นะครับ ก็จะได้ 8 แบบนี้เห็นไหม นำ1ไปคูณ 0 ก็จะได้ 0 ครับ ก็จะเขียนในท่องถัดมาเนาะ ต่อไปเอา 1 ทำการคูณกับ 1 1คูณ1เป็น 1 สบายใจนะครับ แล้วก็1คูณ9จุดสุดท้ายก็จะได้เลข 9 ขีดเส้นใต้แบบนี้แล้วนำมารวมกันครับ0บวก0เป็น 0 ครับ8บวก4เป็น 12 ใส่ 2 ทด 1 5บวกตัวทดอีก 1 เป็น 6 ครับ5บวก1ตัวนี้จะเป็น 6 เช่นกัน แล้วก็9บวก4 4บวก9เป็น 13 นั่นเอง โอเคไหมครับ แสดงว่าผลคูณของตัวเลขฝั่งทางขวามือที่อยู่ในวงเล็บนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 136,620 นั่นเองนะครับครูแป๊บขีดเส้นใต้ 2 เส้น จะเห็นว่าผลลัพธ์ของเราออกมาแล้วตอนนี้นะครับว่าวงเล็บข้างหลังก็จะเป็น 1,000 ขออภัยครับ 136,620 นำมารวมกันเห็นไหมครับ เอาสิ่งที่ได้ทั้ง 2 วงเล็บของสีส้มมารวมกัน แสดงว่าสิ่งที่ครูแป๊บจะคิดต่อไปนี้จะเป็นคำตอบแล้วนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็น step ของการหาคำตอบแล้วนะครับ step ที่ 3 นะนำ1 8 9 1 0 8 นะครับทำการโซเดียมคอมกินตับกับ 1 3 6 6 2 0 ฟังอีกครั้งนะครับ เลขที่ออก <laughs> งวดนี้หรือเปล่าเนี่ยนะครับ ไม่ได้ใบหวยใครเนาะเอา8บวก0เป็น0ครับ0บวก2ได้2 1บวก6เป็น7ไล่ไปเลยนะ6 9กับ6รวมกันเป็น15ใส่เลข5ทด1ครับ8บวก1เป็น9 9บวก3เป็น12ใส่2ทดอีก1เช่นกัน แล้วก็1บวก1บวกตัวทดอีก1เป็น3ครับเพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบที่ถูกนะก็จะเป็น 325,728 นะครับชำเลืองหางตาคิ้วซ้ายมองเห็นบุ้ย <laughs> ข้อนี้นะครับก็จะไปตรงกับในช้อยข้อที่1พอดีพอดีนั่นเองเห็นไหมยิ้มสวยๆให้กับความสวยงามครับ ข้อนี้เอาคะแนน 6.5 มาฟาดหน้านักเรียนเลยนะครับ ข้อนี้ก็ตอบในช้อยข้อที่1นะครับ